Tell him no, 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 no. Tell him no, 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 no. You've been trying to cater to all their needs.
อร่อยอ่ะ
You've been feeling guilty for so long.
อันนี้จะเป็นน้องปิกาจ
Baby, they're not friends, they are enemies.
ู Chicken rice ball เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆ
Don't you tell them yes, tell them get lost.
เนี่ย มันเป็นข้าวนะ มันก็ อร่อยอ่ะ
'Cause every time you go and ask for help, they say sorry, but I'm busy. So you end up doing it yourself. Ooh, hold up, baby, don't take it.
คือน้องคอมไม่ได้เลย
It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Hold up, baby, don't stress.
เที่ยวมะละกอเอ้ยมะละกา 2022
ว้ามาอยู่ที่เมืองมะละกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยปุยอยู่ที่หน้าโรงแรมบาสบาร์เฮาส์นะ ที่ไม่ได้ถ่ายการเดินทางให้ทุกคนดูเพราะว่ามันแบบวุ่นวายมากอะ
จากสนามบินนะคะ ก็คือต้องต่อ shuttle bus แล้วก็ต่อรถบัสเพื่อมามะละกาอีก 2 ชั่วโมง แล้วก็ต่อแท็กซี่มาโรงแรม ก็คือวันนี้เนี่ยนับจากบ้านเนี่ย5ต่อแล้วอะออกจากกรุงเทพตั้งแต่6โมงถึงมะละกา5โมง วันนี้ก็คือแบบแบตหมดไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อยๆ แล้วก็หาที่เที่ยวแบบเบาๆปลอบใจดีกว่าเนาะไป
อันนี้ก็คาเฟ่ดีนะ search เจอใน IG ก็คือยอดฮิตอยู่นะ ส่วนอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปแม่น้ำฝั่งนู้นเนาะ
ฮะ ใช่ใช่
เดินมาถึงที่ถนนจองเกอร์วอล์กนะ ซึ่งตรงเนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์อะเขาจะจัดเป็นแบบถนนคนเดินคนเยอะมาก เดินไปเดินมาก็คือมาโผล่ตรงนี้ เขาจะเป็นแบบพวกฝาผนังอะ paint ลวดลายต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือมาถ่ายรูปทำแคมเปญได้แล้วอีกหนึ่ง เนี่ยมองกลับไปก็คือมันเชื่อมกับตัวแม่น้ำของมะละกานะ Hi <laughs> เด็กๆก็คือให้มือกลับด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยประวัติคร่าวๆนะเผื่อใครยังไม่รู้ตอนเรียนประวัติศาสตร์อะทุกคนเคยได้ยินคำว่าช่องแคบมะละกาปะ
มันคือตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเมื่อก่อนโซนเนี้ยเขาจะเป็นแบบเมืองท่าที่สำคัญของมาเลเซียเนาะ ก็จะมีพวกแบบเรือขนสินค้าต่างๆเนี่ย ก็จะใช้เส้นทางเนี้ยเพื่อแบบเดินทางไปจีนแผ่นดินใหญ่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพอสมัยถัดๆมาเนี่ย พอเขาเปลี่ยนการปกครองเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เป็นแบบเป็นท่าเรือแล้ว ก็คือทางมาเลเซียเนี่ยเขาก็เลยอนุรักษ์ไว้เป็นแบบพวกมรดกโลกเนาะ ทุกอย่างก็ยังแบบอยู่คงเดิมเลยนะคะ
ร้านเขาก็จะแบบตั้งเก้าอี้เตี้ยๆให้คนได้แบบดื่มด่ำบรรยากาศริมน้ำชิลว่ะเอาจริง ชอบนะ คุ้มค่ากับการนั่งรถหลายต่อของเราในวันนี้มาก คนที่นี่เขาใช้ชีวิตแบบ slow life ดีเนาะเนี่ยถ้ามองกลับไปฝั่งนี้นะคะ จะเห็นแม่น้ำที่เราเดินข้ามมาเนี่ยโค้งเป็นตัว S รับกันไปแบบนี้เลยนะ ไฮไลท์ที่ทำให้ปุ๋ยมาที่นี่นะ ก็คือโซน Dutch Square นี่เลย เป็นแบบ อารมณ์แบบเมืองสีแดงนะคะ นี่ ตรงนี้เขาก็เป็นแบบศูนย์รวมเนาะ ก็จะมีแบบตั้งแต่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าแบบคนที่มีอายุนิดนึงเนี่ยเขาก็จะมาทำกิจกรรมตรงนี้ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นแบบพวกร้านขายอาหารนะคะ ตอนนี้เนี่ยไปหาของกินกันก่อนดีกว่า ร้านข้างหลังนี่เลยนะคะ ออเดอร์แล้ว อันนี้จะเป็นถั่วแดงลอดช่องแล้วก็ทุเรียนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอศกรีมเนาะ ร้อนๆนะ ก็ต้องจัดอะไรแบบนี้นะคะ ชื่นใจ ข้างล่างมันมีถั่วแดงแล้วก็ มีเฉาก๊วยด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู location ที่เรานั่งกิน นั่งกินอยู่ริมคลองตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีแบบเรือแล่นไปแล่นมาเนาะ เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ ช่วงเย็นนะคะ เรามาที่มัสยิดกลางแม่น้ำเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันจะสวยมากเลย เดี๋ยวมีมุมถ่ายปุ๋ยพาไปดูนะคะ นั่งแกร็บมาอีกเช่นเดิมนะ ประมาณ 10 ริงกิตนะคะ ก็ประมาณ 80 นิดๆนะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าที่นี่เขาก็น่าจะเป็นสถานที่ยอดนิยมอยู่นะคะ นี่ตัวโบสถ์ สำหรับใครที่อยากเข้าโบสถ์นะ ก็ต้องแบบแต่งกายเรียบร้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เข้า เราจะ หามุมถ่ายจากข้างนอกนี่แหละ 6:30แล้วนะคะ ฟ้าก็ยังแบบสว่างทั่วอยู่เลย นี่กำลังรอนะ เดี๋ยวน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่าทุ่มนิดๆเนาะเขาจะเปิดไฟเนี่ยค่ะ ตรงหลังโบสถ์เนี่ยเขาจะเปิดไฟแบบเรืองแสงทั้งหลังเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะสวยเหมือนที่แบบเราดูรีวิวมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะ ทุ่มหนึ่งแล้วอะ ดูแสงพระอาทิตย์ ก็ยังสว่างเหมือนเดิม เปิดไฟกี่โมงก่อน จะไปกินข้าวแล้วฮัลโหลเร็วๆ หลังจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่ปุ๋ยรอเขาเปิดไฟที่มัสยิดเนาะก็คือ ทุ่มครึ่งแล้วเขาก็ยังไม่เปิดทางนี้ก็เลยแบบเอ้ยไม่อยากรอแล้วอะเพราะว่าหิวข้าวนะคะ จากเมื่อวานที่เดินสำรวจเนี่ยร้านข้าวที่นี่นะเขาปิดค่อนข้างไวทุ่มครึ่งเนี่ยปิดแบบเกือบหมดแล้วอะปุ๋ยกลัวร้านข้าวปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้รอนี่นั่งรถแท็กซี่นะคะ มาลงที่แถว ใกล้ๆกับDutch Square เนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโค้งน้ำดีกว่า เขาติดไฟแล้วสวยเหมือนกันนะ เมื่อกี้ที่เราเดินหานะคะ ก็จะมีร้านนี้ร้านเดียวที่เปิดอยู่ตอนนี้ในโซนนี้นะ ก็คืออันนี้ของเอ็มนะคะ สั่งมาเป็นลักซาเหมือนเมื่อวานเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ ส่วนปุ๋ยวันนี้ลองเป็นข้าวนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนอาหารประจำชาติของมาเลเซียเหมือนกันนะ นาซีเลอมักปะมันจะเป็นแบบ ข้าวที่หุงด้วยกะทินะคะ แล้วก็ไก่แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นแบบปลาทอดเป็นถั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากชิมอันนี้อ่ะมันกินยังไงอ่ะ
กินทั้งคำ
ถามจริงกินนะคะจริง กินต้องคำไม่ได้หรอก
อร่อยไหม
Morning ทุกคนนะคะ เช้านี้นะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะแบบตื่นตั้งแต่6โมงใช่ป่ะเพื่อไปถ่ายรูปตรง Red Square ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าไม่ไหวจริงๆอะเพราะว่าเมื่อวานอะแบบเหมือนเดินทางมาแล้วร่างกายมันล้าเนาะเราก็เลยตื่นอีกที8โมงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบแดดเริ่มมาแล้ว นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป Red Square นะ ไปดูว่าแบบคนยังเยอะอยู่ไหมนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ กำลังต่อคิวซื้ออันนี้ มันชื่อปูตูปีลิงนะ 5 ชิ้นประมาณ 50 บาทอะ6 ริงกิตนะคะ ก็จะเป็นแบบข้าวนะคะ หนูจะมีคนใส่ข้าวในนั้นนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแดง เสร็จแล้วก็จะ on top ด้วยตัวแบบ มะพร้าวอีกทีนะคะ มะพร้าวขูด นี่ ซึ่งคิวแบบเยอะมากเลยนะ ถ้า pan ไปข้างหลังก็คือแบบคนรอแบบเยอะมาก อันนี้เราต่อแถวมาสักพักก็ได้คิวเราแล้วนะคะ อร่อยอ่ะ ก็โอเคนะ คุ้มค่ากับการรอคิวนานมาก คนเยอะนะแพนมาดูดิ คนแบบรอคิวเยอะมาก แต่ร้อนมากเลยนะ ทำไมต้องหาทำกินกลางแดดวะ มาจ้ะ ถึงเวลาของข้าวมันไก่ Chicken Rice Ball ที่เราบอกนะว่าแบบเขาจะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ อันนี้ร้าน มาแล้วนะทุกคน สิ่งที่เวลาเรามามะละกาเราต้องกินนะคะ ก็คืออันนี้เลยเนี่ย Chicken Rice Ball เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ย มันเป็นข้าวนะ ข้าวแล้วปั้นแบบเป็นก้อนกลมๆนะคะ กินกับไก่ อันนี้ปุ๋ยสั่งมาเป็นแบบ mix ระหว่างต้มกับย่างนะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรอะเขาเรียกลูกชิ้นปลาใช่ปะ เป็นลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ผักกับไข่ต้มเนาะ นี่ราดซอสหวานๆ อยากลองชิมมากเลยอะ ขอลองชิมไก่เปล่าๆก่อนนะ เนื้อนุ่มเธอ ไข่ต้มอร่อยอ่ะ ขอลองไก่ย่าง ไก่ย่างก็อร่อย อร่อย ดีเลยอ่ะ ออกจากตรงย่านเก่าอ่ะ เมืองเก่าอ่ะมาประมาณ10กว่านาทีนะ เมื่อกี้เรานั่งแก๊ปมา ชื่อว่า Encore มะละกานะคะ จะเป็นแบบโรงละคร นี่เห็นไหม สังเกตได้จะมีแบบรถบัสจอดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเราอ่ะจะมาถ่ายรูปเล่นด้านหน้านี้นะคะ นี่สวยมาก ใหญ่มากด้วย ถ้าใครมานะ แนะนำว่าให้เดินให้ทั่วนะคะ ซึ่งเขาจะมีแบบสามารถเดินวนได้หมดเลย แล้วก็ข้างหลังอ่ะ มันจะเป็นทะเล ตอนนี้3โมงกว่าๆแล้วมันก็แบบแดดแรงมาก ไม่มีคนก็จริง แต่ก็คือไม่นะ ถ้ามาก็ควรจะทาครีมกันแดดมาหนาๆนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยขอตัวไปทำแคมเปญก่อนนะ เดี๋ยวรูปสวยๆมาฝากทุกคน ภารกิจต่อไปของเรานะ ก็คือการเดินหาร้านกาแฟนะคะ ที่หามา อันนี้จับแมปและกำลังเดินไปที่ร้านนะ บ้านเรือนที่นี่ค่อนข้างแบบดูมีอายุนะ สังเกตได้ว่าแบบเขาเก็บแบบพวกสีต่างๆ ก็คือแบบคงไว้เหมือนเดิมเลยอะ เนี่ย คาปูชิโน่เนาะ แล้วเขาก็แบบ top ดอกไม้มาให้ด้วยแบบน่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นมันหวาน แล้วก็เป็นชาเย็นนะคะ ร้านด้านในเขาก็จะเป็นแบบออกแนว สวนร่มรื่นนิดนึงเนาะ กลับมามุมนี้อีกทีหนึ่งก็คือเปิดไฟแล้วสวยนะ ว่าไม่ได้ แล้วก็มีอีรถริกชออันนี้นะ เขาจะเปิดไฟสีๆ แล้วก็เปิดเพลงด้วยนะ นางจะวิ่งอยู่รอบเมืองเลย เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ นี่น่ารักไหม <laughs> อันนี้จะเป็นน้องปิกาจู นะคะ <laughs> Thailand นี่นะคะ ตัวนี้ก็เส้นเดิมเนาะที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ พอกลับเข้ามาตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลย เราก็เป็นหนึ่งในเหยื่อการตลาดนะ นี่ดูรีวิวมา เขาบอกว่าให้มากินลักซ่าร้านนี้นะ ซึ่งเป็นร้านดังเลยของที่นี่นะคะ อันนี้สั่งมา2จานนะเหมือนกัน ข้างล่างอาจจะเป็นหมี่เนาะ แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอะปุ๋ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเครื่องเทศอะไรนะคะ แล้วก็แอสเพิ่มเป็นไข่ต้มเนาะ แล้วก็ เนี่ย เรารู้แล้วนะคะว่ารสชาติมันเหมือนอะไร มันเหมือนข้าวซอยของภาคเหนืออะ มีความมันๆนิดๆหวานๆนะ แล้วก็แบบเส้นเล็กๆของเขาอะ แต่อร่อยดี Morning นะคะ เช้าอีกวันหนึ่ง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความชุ่มฉ่ำนะ นี่ฝนตก จำไว้นะว่ามามะละกาอย่ามาวันพุธนะคะ คาเฟ่ที่เราอยากไปหรือว่าร้านอาหารที่เราอยากกินอ่ะ ก็คือจะปิดหมดเลยเนี่ยเห็นปะ เราเจอคาเฟ่ที่เขาเปิดแล้วนี่ เป็นแบบริมน้ำเลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งร้านนี้นะคะ เมื่อกี้เดินผ่านแล้วแบบเห็นมันเปิดอยู่ บรรยากาศร้านข้างในก็คือสวยจึ้งอยู่นะ นี่ ออกแนวแบบ บาร์ต่างประเทศนิดๆนะเนี่ยมีเคาน์เตอร์บาร์ออเดอร์เครื่องดื่มตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีมุมนั่งตรงนี้ แต่ไฮไลท์น่าจะเป็นมุมแบบพวกฝั่งนี้นะคะ ที่แบบจะเห็นโค้งน้ำเนาะยาวไปสุดนู่นเลย นี่นะคะ 9 โมงกว่าร้านต่างๆก็แบบเหมือนมีแบบบางส่วนนะเริ่มทยอยเปิดบ้างนะคะ เพราะว่าเราอะ จองรถเอาไว้นะคะ ที่จะไปกัวลาลัมเปอร์ตอนเที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องออกจากตัวเมืองตรงเนี้ยน่าจะประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะแล้วก็เรียกแกร็บ ไปที่จุดรอรถอีกทีนึงนะคะ ทำเวลามากตอนนี้ และฉันคือผู้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็คือจะสั่งทุกร้านอะไปร้านไหนก็จะกินเฟรนช์ฟรายตลอดนะ กินเสร็จเรียบร้อย ให้ดูร้านอีกที ชอบมากร้านเนี้ย น่ารักนะคะ บ๊ายบาย <laughs> พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะ พนักงานที่นี่น่ารักมากเลย ก็แบบมาชวนคุยตลอด แล้วก็ถามว่าแบบเรามาจากประเทศไหนนะคะ อะไรอย่างงี้ นี่นะคะ ชื่อร้าน ใครอยากมาก็ตามรอยนี้ได้เลย เดินมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บของ เช็คเอาท์ แล้วก็เรียก Grab ไปที่มะละกาเซ็นทรัลแล้วนะ
สรุปทริปมะละกานะคะ เมืองนี้อะปุ๋ยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบความ slow life แบบมาแล้วอยากจะนั่งชิลๆใช้ชีวิตเอื่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แสงสีอะที่นี่อาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าเมืองเขาเล็กมากใช้เวลา2วันก็สามารถเที่ยวได้ครบทุกที่แล้วนะคะ สามารถไปนั่งคาเฟจิบกาแฟชิลๆได้ หรือว่านั่งเรือในแม่น้ำอันนี้ก็น่าลองเนาะรอบนี้ปุ๋ยไม่ได้ลองเดี๋ยวถ้ามารอบหน้านะอยากจะลองนั่งเรือตอนกลางคืนดูนะคะเพราะว่าฟีลดีเหมือนกันทุกคน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีแผนมากัวลาลัมเปอร์อยู่แล้วนะคะ มีเวลาเหลือแวะมาเที่ยวมะละกาได้ เพราะว่ามันใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ถือว่าเป็นการเดินทางที่ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไว้ EP 2 เราไปต่อที่กัวลาลัมเปอร์นะคะ ไป
Tell him no, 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 no. Tell him no, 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 no. You've been trying to cater to all their needs. You've been feeling guilty for so long. Baby, they're not friends, they are enemies.